ท่านผู้ชมส่วนเดือนเมษายนที่จะมาถึงนี้นะครับแน่นอนที่สุดว่าวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมี1จุดอันนี้ไม่ได้ชักชวนไปเล่นน้ำนะครับแต่ว่า เผื่อว่าใครที่ไปเที่ยวราชบุรีเนาะ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะไปหางานหาดูงานนะฮะ
นอกจากเล่นน้ำ
นะฮะนอกจากเล่นน้ำอะไรกันแล้วเนี่ยนะฮะนี่ฮะเทศกาลหนังใหญ่วัดขนอนครั้งที่ 18 ปีนี้จัดใหญ่จัดเต็มมากนะครับ 13 14 15 เมษายนก็ช่วงสงกรานต์เนี่ยแหละครับท่านผู้ชมที่วัดขนอนโพธารามราชบุรีนะครับแนวคิดเนี่ยมรดกศิลป์แผ่นดินไทยมรดกหนังใหญ่ก้าวสู่มรดกโลก คือต้องบอกว่าน่าตื่นเต้นมากเพราะว่าปีเนี่ย ก็จะได้ผลักดันหนังใหญ่ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกกับยูเนสโกนะฮะก็วางแผนเอาไว้ในปี 2569 นะครับไฮไลท์เด็ดของงานนี้ทุกท่านฮะหลายอย่างเลยนะครับมีการแสดงหนังใหญ่วัดขนอนหนังใหญ่ไฟกะลารวมถึงการแสดงโขนติดตัวหนังนะฮะตอนถวายกล่องดวงใจก็จะได้เห็นการแสดงร่วมกันระหว่างหนังใหญ่วัดขนอนและการแสดงโขนของศิลปากรนะครับงานนี้นะฮะยิ่งกว่านั้นเนี่ยมีการแสดงลิเกฮูลูโนลาด้วยนะครับและหนังตะลุงร่วมสมัยจากทายาทศิลปินแห่งชาติด้วยคาดว่าน่าจะมีคนที่สนใจไปร่วมงานเนี่ยเป็นจำนวนมากน่าจะนับหมื่นคนนะครับในการจัดงาน 3 วันที่ว่านี้นะครับก็จะมีทั้งคนไทยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยนะครับจะได้มีโอกาสไปสัมผัสประสบการณ์ทางวัฒนธรรมที่ปีนี้จัดยิ่งใหญ่จริงๆนะครับเดี๋ยวฟังเสียงนะฮะ
ด้านศิลปวัฒนธรรมเรายังมีพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอนนะครับซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้การศึกษาที่ว่าพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่เนี่ยมันเป็นงานอันสืบเนื่องจากโครงการพระดำริในสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระองค์ได้ทรงอนุรักษ์ นะแล้วก็ให้มีพระดำริว่าให้ทำหนังใหญ่ชุดใหม่ ขึ้นมาไว้แสดงแทนชุดเก่า แล้วก็มีมหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นฝ่ายสนองโครงการพระดำริ และพระองค์ก็ให้จัดทำพิพิธภัณฑ์เก็บรวบรวมตัวหนังใหญ่ชุดเก่า ที่วัดขนอนนะไว้ในพิพิธภัณฑ์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้โดยห้ามนำออกไปแสดงให้เก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้กันส่วนที่เรานำไปแสดงก็คือชุดใหม่ที่เกิดในโครงการพระดำริของพระองค์ท่าน และพระองค์ก็มีพระดำริว่าให้ฝึกหัด เยาวชน ในวัดขนอนในโรงเรียนวัดขนอนเนี่ยขึ้นมาเล่นหนังใหญ่ขึ้นมาแสดงหนังใหญ่ นะมาเล่นดนตรีไทยประกอบเรื่องของการแสดงและก็การสร้างหนังใหญ่
ขอเชิญชวนนะครับขอเรียนเชิญนักท่องเที่ยวทั่วประเทศหรือว่าชาวต่างชาติกันแล้วแต่ขอให้มาชมการแสดงหนังใหญ่วัดขนอนเทศกาลหนังใหญ่วัดขนอนเพราะว่าปีหนึ่งเราจะจัดครั้งหนึ่งเราใช้งบประมาณในการจัดค่อนข้างเยอะมากแล้วก็ เราได้หาการแสดง หลากหลายมา เพราะว่าการแสดงบางอย่างเนี่ยแทบหาดูไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาต้องอาจจะไม่ค่อยได้รับงานหรือว่าคนไม่ค่อยได้สัมผัสอะไรอย่างเงี้ยที่เทศกาลหนังใหญ่วัดขนอนจะเอามารวมกันอยู่ที่ตรงนี้เลย
เดี๋ยวเรามาพบกันนะครับในวันที่ 13 14 15 เมษายนปีนี้นะครับที่งานเทศกาลหนังใหญ่นะครับวัดขนอนครั้งที่ 18 นะครับเราก็จะได้พบงานหัตถกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องตอกหนังก็ดีนะครับหรือเป็นงาน หลาย8ชาติพันธุ์ก็ดีนะครับที่จะมาในรูปแบบของสินค้าซีพอร์ตหรือสินค้าทางวัฒนธรรมนะครับให้คุณได้ดื่มด่ำแล้วก็มาชมมาเวิร์กช็อปแล้วก็มาชมวิถีเราได้ที่งานนี้ครับที่วัดขนอนโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ
ในเทศกาลมรดกศิลป์แผ่นดินไทยมรดกหนังใหญ่ก้าวสู่มรดกโลก ที่วัดขนอนแห่งนี้ระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 เมษายน 2568 ขอเชิญทุกท่านมาเที่ยวกันที่วัดขนอนครับ วัดขนอนอำเภอโพธารามจัดงานใหญ่ระดับประเทศ นอกจากนี้แล้ว ยังมีสิ่งต่างๆที่พวกท่านควรจะเข้ามา คิดง่ายๆครับเต้าหู้ดำโพธาราม โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้ม โครงการต่างๆ วัดคงคาราม วัดเขาช่องพราน รวมถึงมาชมค้างคาวร้อยล้านด้วยกันครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านจากใจคนโพธารามครับ ขอบคุณมากครับ
คือน่าสนใจตรงไหนรู้ไหมพี่โอนอกจากหนังใหญ่วัดขนอนเนี่ยก็จะเป็นศิลปวัฒนธรรมแบบเก่าแก่ของบ้านเราแล้ว
ค่ะ ซึ่งหาดูได้ยาก
ถูกนะฮะ
ไม่ได้จะหาดูได้ทั่วไปอืม
คือเราเลี่ยงเมืองใหญ่ไง
ค่ะ
เผื่อใครที่ว่าโอ้โหถ้าสงกรานต์ฉันไม่อยากจะเดินทางไกล
ฉันไม่อยากจะรถติดมากเออ
ขึ้นเหนือไปอีสานเนี่ยกว่าจะไปถึงกว่าจะกลับมายาว
โอ้โฮตั๋วก็เต็มเบียดแน่น
ลองไปจังหวัดนะฮะอย่างราชบุรีใช่ไหมแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเลยนะไปดูหนังใหญ่วัดขนอนใช่ไหมไปหาอะไรกินเยอะแยะนะราชบุรีมีเที่ยวธรรมชาติก็มีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามหรือว่าไปดูรายละเอียดได้ที่
ใกล้ๆค่ะ ค่ะ
Facebook วัดขนอนนะครับหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้ที่หน้าจอตรงนี้นะครับงานจัด3วันนะครับ13 14 15 เมษายนครับ